เป็นยังไงกับระยองครับเล่าปีแรกๆที่เข้าไปมันยังไม่ได้ขึ้นชั้นใช่ไหม
ครับ
เล่าตั้งแต่ เข้าไประยองเป็นไง
ก็
เปลี่ยนโซนด้วย
เข้าไป ย้ายโซนด้วยครับไปเจอเพื่อนใหม่ผู้เล่นใหม่
อืม
ไอระดับฟุตบอลที่มันเร็วขึ้นกว่าเดิมครับ
อืม
มันไปปีแรกๆคือจังหวะเราจะไม่ได้กับเขาเลยครับคือฟุตบอลมันไวมากเลยครับ
อืม
ระดับนะ ก็คือตัวผู้เล่น ก็คือเขามีประสบการณ์ในการเล่นหมดครับเราเพิ่งขึ้นจากT3มาครับ ไปกับน้องคนหนึ่งครับ ไอ โดครับที่อยู่ประตูชลบุรีนะครับ ไปกันสองคนนะครับ ก็ไปมันก็คุยกันโอ้โห มันยากมันท้าทายแต่เราก็ต้องแบบ เรียกว่าก็ต้องผ่านไปให้ได้ครับเพื่อจะก้าว
ใช้เวลาปรับตัวนานไหม
ก็ประมาณ ช่วงแรกๆมันซ้อมมันก็ปรับตัวครับพอเข้าถึง ซีซั่นครับมันก็ พอมันได้ลงเรื่อยๆมันก็เริ่มมีแบบเขาเรียกว่าเหลี่ยมฟุตบอลอะไรที่มันจะ อย่างเงี้ยครับมันก็ พอเริ่มเข้าไปมันก็เริ่ม ดีขึ้นนะครับ
คือใช้เวลาหน่อย
ใช้เวลาหน่อยครับ
หลังจากนั้นก็จะพาระยองเลื่อนชั้น
ครับ
ในปีที่เลื่อนชั้นปีแรกจำได้ไหมในปีนั้นเป็นไงบ้างสถานการณ์ การเล่นของเราการเล่นของทีม
โอ้ตอนนั้น ก็คือผู้บริหารก็เอาขึ้นอยู่แล้วครับ
อืม
แกก็พูดว่าเอาขึ้นนักบอลก็มีความหวังครับ ถ้าขึ้นปุ๊บได้เงินเดือนคูณสองก็นักบอลก็คุณ <laughs> ก็เลยแบบว่าเล่นแรงเล่นแบบมีแรงมีอะไรเล่นนะครับ เลยตั้งใจกันเล่น
อ่าฮะ อ่า เป็นครั้งแรกของระยองด้วยที่เลื่อนชั้น
ก็ ใช่ครับ
Thaileague
ครับ
อ่า ครั้งที่สองพาทีมเลื่อนชั้นครั้งนี้เป็น Thaileague เป็นไงบ้าง กับ feeling ความคิด
ครั้งนี้อะครับ
ความรู้สึก
มันเป็น มันเป็นครั้งนี้มันเหมือนเป็นครั้งที่ต้องแก้ไขครับเหมือนเราพาขึ้นไปแล้วอีกปีหนึ่งพาตก
อืม
ก็กว่าจะแบบจะขึ้นมาได้ก็เว้นไป2 ปีครับ2-3 ปีครับ
เอา feeling ตอนขึ้นก่อนเป็นไง
เอาฟิ ตอนนั้นมันไปรอบแชมเปี้ยนลีกครับมันก็มี เขาเรียกว่าอะไรมัน feeling ตอนนั้นมันก็ มันไอ้ที่มันค้างคาใจเราว่าเอออยากจะช่วยให้ขึ้นไปจนได้มันเออมันเหมือนปลดปล่อยครับได้กลับไปขึ้นอีกครั้งเนี่ยครับ
อืม
ประมาณเนี้ยครับ
อืมโอเค feeling ตกชั้นเป็นไงครับ จมอยู่ท้ายตารางอย่างเงี้ย
มันจม
เออ
มันซ้ำซ้อนครับมันเหมือนโดน ย่ำแล้วย่ำอีกอ่ะมันช่วงโควิดนะพี่เนาะ
เออ
มันช่วงนั้นเงินเดือนก็ไม่ออกมันเหมือนโดนเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำไปอีกครับ
อ่า
มันแบบ
เราแบบในทีมมันเป็นยังไง มันท้อแท้มัน นู่นนี่นั่น
มันก็ไม่ได้ถึงกับท้อแท้ครับแต่มันเป็นการเล่นบอลเหมือนอุ่นเครื่องมากกว่าเนี่ยเล่นอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่มีคนไม่อะไรเลยครับ
อืมอืมอืม
มันไม่ได้มีแฟนบอลไม่มีอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีแฟนบอล ความรู้สึกตกชั้นก็คือพูดอะไรไม่ออกมันก็
ครับมันก็พูดอะไรไม่ออกจริง
สไตล์นักบอลนะ
ครับสไตล์บอลก็คือแบบ
อ่ะหลังจากตกมากลับมา Thaileague สอง อีก2 ปีใช่ไหมเอ้ยใช่ใช่ดิ2
อีก
ปีเลื่อนชั้นใหม่
น่าจะประมาณ2 ปี 3 ปีครับ 3ปี
อ่าประมาณนั้น
ครับ
เราก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
อ่ะเป็นไงในช่วงที่กลับขึ้นไปอีกรอบ
ในช่วงนี้กลับไปก็ดีใจครับดีใจแทนกับทีมครับดีใจแล้วก็ ดีใจ ด้วยภูมิใจด้วยครับ
อืม
ที่ว่าเราอยู่อย่างน้อยก็ ทำให้ทีมกลับไปอยู่ใน Thaileague อะครับ
อืม ลงเยอะไหมครับในช่วง อยู่ระยอง
ถ้ารวมกันแล้วครับ น่าจะประมาณ100 130 140อะครับแมตช์
อืม
แต่ได้อยู่ช่วง Thaileague นี่ไม่ค่อยได้เล่นนะช่วง Thaileague ปีสุดท้ายเนี่ยครับปีที่ก่อนออกมาแพร่นะ
อืม แฟนบอลระยองเป็นไงเราเห็นลำพูนเยอะแล้ว
ก็
ลำพูนเต็มสนามคนเหนือเชียร์แบบเหนือเหนือไปต่างภาคเป็นไง
ครับ ใช่ ใช่ มัน คล้ายๆกันครับคนเหนือก็จะออกไปเชียร์ทางลูกเหนือลูกเล่นคำพูดภาษาคำเมืองครับพอไประยองก็จะไปเป็นโซนของระยองอย่างเงี้ยครับพูดแบบเหนือระยองเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็คล้ายๆกันครับแฟนบอลครับเต็มเหมือนกันครับช่วงแรกๆครับ
อืม มันไหมเวลา แฟนบอลเยอะๆอะ
มันนะครับ
ความรู้สึกมันเป็นไง
พอเรา ก็ความรู้สึกก็เหมือนเขาเข้าข้างเราอะเวลาเราชนเราอะไรอะเราได้เปรียบตลอดครับ ปั้งชนอ้าวเราไม่ผิดอะกองเชียร์เออเอาอีกเนี่ยครับประมาณเนี้ยครับ
เออมีส่วนเยอะ
มีส่วนเยอะครับ
อืมโอเค การย้ายมานี่ครับเป็นไงบ้างกับแพร่มาได้ไง
ก็เคยคุยกับพี่รัฐหลายรอบแล้วครับ ก็แบบว่าอยู่ระยองปีที่แล้วด้วยครับปีที่แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ลงเล่นนะครับ แต่ก็คิดว่ามัน เดี๋ยวมันจะหายไปในการเล่นฟุตบอลเนี่ยครับเหลี่ยมฟุตบอลอะไรจะหายไปก็เลยขอ ออกมาเล่น มาหาทีมเพื่อลงสนามเนี่ยครับ
หาโอกาสลงสนาม
ครับ เลย มีโอกาสที่แพร่พอดีครับ